หน้าร้อนนี้แฟชั่นภาคบังคับของสาวๆ ที่อยากจะอวดหุ่นแซ่บคงหนีไม่พ้นชุดว่ายน้ำกางเกงขาสั้น และสายเดี่ยวแน่นอนค่ะ ส่วนสาวๆ คนไหนที่ยังไม่มั่นใจในหุ่นของตัวเอง วันนี้พี่จอยและพี่ตุ๊กชนกวนันท์เขามีตัวช่วยดีๆมาฝากค่ะ
สวยกระจาย by The Klinique
จอย เอ
อ้าวพี่ตุ๊กสวัสดีสวัสดีค่ะ
้ยน้องจอยจริงๆด้วยสวัสดีค่ะ นี่ทางนี้เกือบไม่กล้าทักเห็นบิดไปบิดมา
ไม่มั่นใจสิคะพี่
เป็นอะไร
ดูต้นขากันสิคะใหญ่มากยังไม่พอนะคะ ดูสิเหมือนมีใครเอาเปลือกส้มมาแปะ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 ไว้รอบขาเลยพี่ตุ๊ก
บ้าที่เห็นอีก
แหมพี่ตุ๊กก็พูดได้สิคะ เพราะว่าขาพี่ตุ๊กดูสิคะเรียบเนียนขาวยาวสวยชะ
นี่จะบอกให้เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้จ้ะ และสุดท้าย VelaShape ที่นี่เอาอยู่ นี่วันนี้ใส่ยาวนะจ๊ะ
อ๋อ
ทุกทีสั้นกว่านี้นะคะ
โอ้โอ้โอ้แต่ละแต่ละโอ้โอ้
โอ้สบายสบายอันนี้วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปรับลูก
โอ้ยอวดอวดอวดน่าดูอวดอวด
<laughs> ค่ะแต่วันนี้จะทำขาพอดีเดี๋ยวพาไปดู คุณหมอขางั้นวันนี้เราทำ VelaShape เหมือนเดิม พี่ขา
ได้เดี๋ยวเราไปวัดรอบต้นขาก่อน
โอเค before after รู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
before ยังไม่มี after
อุยแต่ละ
วันนี้คุณจอยทำด้วยเลยไหมครับ
เอาให้คนอ้วนเขาจัดไปก่อนเลยค่ะคนผอมจอยนั่งรอจ้ะ
อ๋อโอเค โอเค เริ่มนะครับ ก็ตัวเครื่องนี้ก็จะเป็นการผสมผสาน 4 นวัตกรรมที่ใช้ในการลดสัดส่วนนะครับ
ค่ะ
ตัวหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ RF แล้วก็อินฟราเรดก็ช่วยในเรื่องของสลายเซลล์ไขมัน
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสามารถกระตุ้นให้เกิดการฟื้นฟูโครงสร้างของชั้นผิว
รอดอ่ะ
ก็จะได้เรื่องของการยกกระชับไปในเวลาเดียวกันด้วย
ทำอันเนี้ยไม่เจ็บเลย ความรู้สึกมันจะเหมือนแบบผ่อนคลายสบายๆ แล้วเครื่องอุ่นๆหน่อยจะบิ้วจะหลับ
เหมือนมีใครมาเหมือนมีใครมานวดกี่ครั้งถึงจะเห็นผลนะคะ
จริงๆ ตัวนี้ทำครั้งแรกครั้งเดียวก็สามารถเห็นผลได้เลย
อ๋อ
นะครับ แล้วก็จะเห็นผลต่อเนื่องไปยาวถึงประมาณ 8-10 สัปดาห์ แล้วก็ผลข้างเคียงน้อย ได้รับการรับรองจากอย.ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรป
ค่ะ โอ้รอดอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห
เชิญพิสูจน์ค่ะ
49 เซนนี่ถ้าเกิดจอยทำนี้หุ่นจอยคงต้องเชฟบะใช่ไหมเชฟบะเลย
แต่จะบอกว่าคิว VelaShape เนี่ยค่อนข้างเต็ม ตอนนี้เต็มไปถึง2 เดือนแล้วจอยคงไม่ได้ทำอ๋อทำได้มีหลายสาขา
ตกใจเล่นน้องตลอดแต่ไม่แปลกใจพี่เพราะว่าเขาเองก็มีรางวัลการันตีด้วย
ค่ะ ถูก
ลูกค้าก็เยอะก็ต้องมีเครื่องเยอะงั้นคุณหมอค่ะจองด่วนค่ะจองด่วน
ใช่
ยอมแล้วล่ะค่ะ ถ้าเรื่องความสวยความงามเนี่ยต้องยกให้พี่สาวมิ้งเลย